สวัสดีครับก็ผม Bankgarmo เกม caster ผมนะวันนี้จะมาทำการ Reaction กับคลิป Five Nights at Freddy's Animatronic Interview ครับผมนะ คลิปนี้ก็จะเป็นการสัมภาษณ์หุ่นใช่ไหมว่าเราจะอยู่หรือจะรอดหรือจะตายไหมถ้าเกิดเราไปนั่งสัมภาษณ์หุ่นอยู่ดีไม่ว่าดีผมนะ ช่วงนี้ไม่ค่อยทำคลิป reaction เท่าไหร่วันนี้ก็เลยว่าจะมา reaction คลิปนี้กันครับผมนะ ใครมีไอเดียดีๆก็ทิ้งไว้กับคอมเมนต์ด้านล่างได้โอเคงั้นก็อย่าเสียเวลามา reaction กันเลยผมนะมา อันนี้เสียงขัดข้องเนาะ ขัดข้องหนักมากด้วย น่าจะใช้ไม่ได้ระบบนี้ ต้องสั่งซื้อ
Document results.
ระบบเสียงใหม่ เย็บไม่เอ๊ะ ค่อนข้างนิ่งในชิ กะ
Begin audio prompt in 3, 2, 1.
ไม่ขยับเลย อ่ะ เสียงอะไรวะเนี่ย โอ้ตาขวามาแล้ว ปัก <laughs> ไอ้แฮเด้ยแค่ดูผมก็โดน jump scare เลยวะ นี่ขนาดไม่ได้เล่นเกมนะ ใช้ได้ใช้ได้ คนสร้างเขาใช้ โอเค
Begin audio prompt in 3,
2
2, 1.
1 มา เปิดมาระบบก็ค่อนข้างจะเจ๊งแล้ว ไม่เสถียรนะเราเนี่ย โอเค
Document results.
ว่าไงพี่ ติ๊กไป เย่โนโอ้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 ยังนิ่ง อยู่
Begin audio prompt in 3, 2, 1.
<laughs> เชื่อไหมผมว่ารอบนี้ไม่ต้องหลอกตูคากระดาษแน่เลย ยกกระดาษขึ้นมาแล้วแม่งหลอกอะไรแบบนี้ โอ้โอ้เพราะมันยังไม่ทำ อะไรชี้หน้าเฮ้ยแกทำไม อะ
Document results.
แค่นั้นเนาะขยับน้อยแล้วเรา เนี่ย อย่านะเว้ย โอเคยังนิ่งอยู่
Begin audio prompt in 3,
<laughs> เสียวตอนกระดาษปิดหน้า
2, 1.
เค ตายตายกูตาย จะไปแล้วฟ็อกซี่บอกไม่ให้เคล โคตรโหดอ่ะ อ้าวสุดท้ายก็เสียอยู่ดี <laughs> นึกว่าจะได้ คือโดนหนักมากผมนะโกลเด้นไซ ย่าก็ซูเปอร์ไซย่าเฟรดดี้
In the back alley.
เลยวะ
We are unsure of its origins. It is your job to complete the maintenance checklist before salvage, or if you choose to.
เฟรดดี้บอกตัวมีหลายร่างเว้ย เปลี่ยนร่าง อย่า กลายเป็น Purple เฟรดดี้มันมาจากไหนวะ มันไม่มีใช่ไหมโอ้ย Shadow Freddy Shadow Freddy
Begin audio prompt in 3,
มันมีใช่ไหมผมคิดว่ามีอยู่เหมือนกัน
1.
แล้วเอาสปริง มาอะไรกันเยอะแยะ เขาเรียกว่าอะไรนะตัวนี้ สปริงบอนนี่ ถ้ามันขนาดนี้กูว่าเพนเหรอวะ มีจะมานั่งติ๊กอีกเหรอ มันอยู่กันเนี่ย ซื้อ1แถม10หรือไงวะ <laughs> ซื้อเฟรดดี้ตัวเดียวได้อีก10ตัวสปริงโอมันขยับ มึงคิดว่าปืนมึงจะยิงหมดไหมเนี่ยอ้าวจะว่าไปของสูญหายหมดเลยบนโต๊ะไม่เหลืออะไรเลย ปืนก็ไม่มี เจอขนาดนี้ฆ่าตัวตายเหรอ <laughs> นะ โอ้โห รู้สึกสปริงบอนนี่มันหันมาหาเราทุกตัวป่ะ ค่อยๆหันมาหาเราเทียตัวเทียตัว ตอนแรกมันไม่มองเราใช่ไหมสปริงบอนนี่ เผลอแป๊บเดียวมันมองเราทุกตัวเลยเห็นไหม เคล ส่วนชาโดว์บอนนี่ไอชาโดว์เฟรดดี้ตรงกลางนี่ ขยับเล็กน้อย แต่ด่านนี้ค่อนข้างโกงผมนะถ้าเกิดว่าเราทำสำเร็จแล้วก็เราสามารถได้ทุกตัวนะ ได้เป็น10ตัวในครั้งเดียวนี่ถือว่าคุ้มอยู่ แต่คงไม่ได้หรอกแม่ง ตูน่าจะตาย <laughs> อะเจอ what ทำไม มึงแหกปากสักกูแพ้เลย <laughs> คนทำบอกกูไม่อยู่แล้วตายแล้ว โอเคหมดครับผมนะ นั่นก็คือการ reaction คลิป Five Nights at Freddy's Animatronic Interview ผมนะ ตอนแรกๆยังโอเค หลังๆเริ่มมึน <laughs> Golden Freddy มามี Purple Freddy หรือว่า Shadow Freddy ครับผมนะ ค่อนข้างจะหรูนะ เป็นไอเดียที่ใช้ได้ อยากให้ทำเป็นเกมมากเลยนะ ภาพค่อนข้างสวย ดูไปยังสะดุ้ง นึกว่าเล่นเกมอยู่ <laughs> โอเค ใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ ใครแชร์แล้วก็เมนเพื่อเป็นกำลังใจผมสำหรับผลงานใครอยากดูผม reaction คลิปไหนอีกก็ทิ้งไว้กับคอมเมนต์ด้านล่างได้ผมนะ อยากดู reaction ต่อก็กดไลค์กันเยอะสวัสดีก็ขอลาไปก่อน goodbye and good night.